เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพูดไม่เป็นเรื่องง่าย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเมื่อคุณปฏิเสธเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจิตวิทยามนุษย์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอบเขตชีวิตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบทเรียนชีวิตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องจริงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจัดการความสัมพันธ์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมชีวิตประจำวันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเคล็ดลับชีวิตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟังเรื่องราว แน่นอน นี่คือเรื่องราวภาษาไทยตามคำขอของคุณ เน้นช่วงเวลาตกใจหรือไม่สบายใจ มีการบรรยายสภาพแวดล้อมและประสบการณ์ของตัวเอก แบ่งบรรทัดเพื่อให้ง่ายต่อการบรรยายเสียง ใช้คำเต็มไม่ย่อหรือมีเครื่องหมายพิเศษ วันนี้ฉันเดินเข้ามาในห้องประชุม แสงไฟสว่างจ้าแต่กลับทำให้บรรยากาศเย็นเยือก ทุกสายตาหันมาที่ฉัน ฉันรู้สึกถึงลมเย็นพัดผ่านไหล่ มือของฉันเริ่มเย็นเฉียบ ผู้คนรอบตัวยืนเรียงเป็นวง เสียงหัวใจฉันเต้นแรงเกินปกติ ฉันต้องตอบคำถามที่ทุกคนรอคอย พวกเขามองฉันด้วยความคาดหวัง ฉันสูดลมหายใจลึก แล้วพูดคำว่าไม่ ทันใดนั้น ความเงียบปกคลุมห้อง เหมือนทุกเสียงถูกดูดหายไป เสียงนาฬิกาดังก้องในหัว สายตาทุกคู่จับจ้องมาที่ฉัน ฉันเห็นรอยย่นบนหน้าผู้คน และริมฝีปากที่สั่นเล็กน้อย ความไม่สบายใจแผ่ซ่าน อุณหภูมิในห้องเหมือนจะลดลง หัวใจฉันเต้นแรงจนรู้สึกได้ ฉันมองรอบตัว พวกเขายังคงนิ่ง บางคนกัดริมฝีปาก บางคนก้าวถอยหลัง ฉันพยายามยืดตัวตรง พยายามเก็บความสงบ แต่ความตึงเครียดในอากาศชัดเจน ทุกวินาทีเหมือนยาวนาน ฉันเริ่มได้ยินเสียงลมหายใจที่สั่นเครือ และเสียงเท้าที่ก้าวเบาๆบนพื้นห้อง ฉันรู้สึกว่าความปกติหายไป เหมือนทุกสิ่งรอบตัวแปลกประหลาด สีของผนังดูเข้มขึ้น เงาสะท้อนบนโต๊ะสั่นเล็กน้อย ฉันอยากหันหลังเดินออก แต่สายตาของทุกคนทำให้ฉันยืนนิ่ง ฉันสังเกตความเคลื่อนไหวเล็กๆ มือของใครบางคนสั่น ไหล่ของอีกคนกระตุก เสียงกระซิบเบาๆ เริ่มลอยเข้ามา ความเงียบแตกเป็นชิ้น ฉันสัมผัสได้ถึงความวิตกกังวลล้อมรอบตัว ฉันคิดถึงทางออก แต่ไม่มีประตูไหนที่ปลอดภัย ความรู้สึกแปลกประหลาดกดดันฉัน เหมือนแรงมองของทุกคนกำลังกดทับร่างกาย ฉันรู้ว่าฉันได้สร้างเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด และผลกระทบของคำว่าไม่กำลังคลี่คลายต่อหน้าต่อตา ถ้าคุณต้องการ ฉันสามารถต่อให้จบถึงจุดพีคที่สุดแบบช็อกสุดๆ และยังคงบรรยายเต็มประสบการณ์ของตัวเอกและสภาพแวดล้อม เพื่อให้เหมาะกับการทำเสียงพากย์ยาวนาที คุณอยากให้ฉันทำส่วนต่อสุดช็อกนี้ต่อไหม ได้เลย เรามาต่อเรื่องราวภาษาไทยของคุณจากจุดที่หยุดไว้ ผมมาจะทำให้เต็มไปด้วยบรรยากาศตึงเครียดการรับรู้ของตัวเอกและความไม่สบายใจของผู้คนรอบตัว โดยเน้นให้ทุกประโยคสั้นกระชับมีการหยุดจังหวะเหมาะสำหรับพากย์เสียง ความยาวจากใกล้ห้าพันตัวอักษร ฉันยังคงยืนนิ่งตรงกลางห้อง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากกอก ทุกสายตายังคงจับจ้อง ฉันรู้สึกได้ถึงแรงกดจากความคาดหวัง มันหนักจนฉันเกือบสูญเสียความสมดุล เสียงลมหายใจรอบตัวเริ่มชัดเจน ฉันเริ่มสังเกตว่าแต่ละคนไม่เหมือนเดิม บางคนก้มหน้าไม่กล้าสบตา บางคนยืนแข็งเหมือนกลัวจะขยับ ฉันพยายามคุมลมหายใจ แต่รู้สึกว่ามือสั่นเล็กๆ ฉันมองไปที่โต๊ะประชุม เอกสารกองพะเนิน ปากกาวางไม่เป็นระเบียบ ราวกับว่ามีใครเพิ่งรีบวางลงแล้วเดินหนี เสียงกระดาษกระทบโต๊ะดังขึ้นทุกครั้งที่ใครขยับมือ มันทำให้ฉันสะดุ้ง ฉันพยายามพูดเพิ่มเพื่อให้สถานการณ์เบาลง แต่คำพูดติดคอ ความตึงเครียดปิดปากฉัน ฉันได้แต่ยืนเงียบ รู้สึกว่าผู้คนรอบตัวเริ่มสั่นสะท้าน เงาของพวกเขาเลื่อนผ่านผนัง เหมือนมีอะไรบางอย่างคลี่คลายช้าๆ สายตาที่เคยเป็นมิตรกลายเป็นความสงสัย ฉันเริ่มเห็นความวิตกกังวลสะท้อนในดวงตา เหมือนพวกเขาไม่เชื่อว่าได้ยินคำว่า ไม่จริง ฉันหันไปมองหน้าต่าง แสงแดดส่องเข้ามา แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไร แสงนั้นกลับกลายเป็นแสงแปลกตา เหมือนสะท้อนความตึงเครียดในห้อง ฉันรู้สึกว่าทุกอย่างรอบตัวเริ่มเคลื่อนไหวช้าๆ และหนักขึ้น เสียงเท้าที่ก้าวเบาๆบนพื้นเริ่มดังขึ้น ฉันได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนพวกเขาพูดต่อกันเป็นรหัส แต่ฉันไม่เข้าใจ ความเงียบขาดช่วง ฉันรู้สึกเหมือนเวลาหยุดหมุน และฉันอยู่คนเดียวในโลกที่เต็มไปด้วยสายตา ฉันมองไปที่ประตู อยากจะออกไป แต่ทุกคนรอบตัวก็หันมาอีกครั้ง เหมือนฉันถูกล้อม ไม่มีทางหนี ฉันรู้สึกถึงความอบอ้าว เหมือนอากาศในห้องหนาแน่นขึ้นทุกวินาที มือของฉันเริ่มเย็นเฉียบ เหงื่อเริ่มไหลที่หน้าผาก แต่ฉันต้องรักษาความสงบ ฉันพยายามยืดตัวตรง แต่แรงกดรอบตัวทำให้ฉันเกร็ง เหมือนทุกวินาทีเป็นการสอบสวน ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดเจน เต้นแรงจนเหมือนจะแอตกออก ฉันสังเกตว่ามือของใครบางคนเกร็งกำปาก ไหล่ของอีกคนกระตุก ฉันพยายามระลึกว่า ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ความรู้สึกว่าฉันเป็นศูนย์กลางของความตึงเครียด ทำให้ฉันกลืนน้ำลายลำบาก แสงไฟในห้องสะท้อนบนโต๊ะ เหมือนเงาของทุกคนเต้นราวกับมีชีวิต ฉันรู้สึกว่าตัวเองจมลงไปในความเงียบ ทุกเสียงรอบตัวชัดขึ้น เสียงลมหายใจ เสียงเท้า เสียงกระซิบ แต่ไม่มีเสียงตอบสนองจากฉัน ฉันพยายามพูดอีกครั้ง แต่คำพูดติดคอ ฉันรู้สึกถึงแรงกดรอบตัว เหมือนทุกคนรอคอยการแก้ตัว ฉันไม่ได้มีคำตอบ ฉันทำได้เพียงยืนเฉย สายตาเริ่มจ้องมาที่ฉันเข้มขึ้น เหมือนพวกเขาต้องการบางสิ่ง ฉันรู้สึกเหมือนถูกส่องไฟ ทุกการกระทำเล็กๆถูกจับตามอง ทุกการเคลื่อนไหวต้องเป็นไปตามมาตรฐาน แต่ฉันไม่สามารถเปลี่ยนสิ่งที่พูดไปแล้ว ฉันพยายามมองไปรอบห้อง เพื่อหาสัญญาณของความปกติ แต่ไม่มีอะไรเหมือนเดิม ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนถูกบิดเบือน สีผนังเงาสะท้อนบนโต๊ะเงาของตัวเอง ทุกอย่างรวมเป็นความรู้สึกอึดอัด ฉันพยายามกลั้นลมหายใจ แต่กลับยิ่งทำให้ใจเต้นแรง ฉันเริ่มได้ยินเสียงราวกับลมหายใจหลายร้อยคนรวมกัน ดังอยู่ในหัว ฉันรู้สึกว่ามือของฉันเริ่มสั่น และขาทั้งสองเกร็ง ผู้คนเริ่มกระซิบกันเบาๆ แต่ฉันจับใจความไม่ได้ เหมือนพวกเขากำลังวางแผนอะไรบางอย่าง ฉันพยายามหลับตา เพื่อหาความสงบ แต่เสียงทุกเสียงกลับดังขึ้น ฉันรู้สึกถึงแรงกดจากทุกสายตา เหมือนทุกคนรอบตัวฉันต้องการคำตอบ แต่ฉันทำได้เพียงพูดคำว่าไม่ และตอนนี้มันกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความไม่สบายใจทั้งหมด ฉันเริ่มรู้สึกว่าพื้นห้องสั่นเบาๆ เหมือนแรงกดจากทุกคนรอบตัว ฉันหันไปมองเพื่อนร่วมงาน บางคนหน้าแดงขึ้น บางคนกัดริมฝีปากจนขาว ฉันพยายามเก็บอารมณ์ แต่ความตึงเครียดรอบตัวทำให้ฉันหายใจติดขัด ฉันพยายามก้าวไปข้างหน้า แต่เหมือนแรงลึกลับดึงฉันไว้ เหมือนทุกสายตากดลงบนไหล่ ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองลอยอยู่กลางอากาศ และความเงียบกลายเป็นความดัง ทุกเสียงรอบตัวชัดเจนจนปวดหัว ฉันเริ่มได้ยินเสียงจังหวะหัวใจของคนอื่น เต้นเร็วขึ้นตามคำพูดของฉัน เหมือนฉันกระตุ้นความตื่นตระหนกโดยไม่ตั้งใจ ฉันพยายามยิ้ม แต่ริมฝีปากแข็งเหมือนหิน ฉันรู้ว่าพวกเขาไม่เชื่อว่าฉันกล้าพูดคำว่า ไม่จริง ฉันพยายามหายใจลึก พยายามทำตัวสงบ แต่ความตึงเครียดและสายตาที่จ้องมาที่ฉัน ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจจะแตก ทุกวินาทียาวนานเกินกว่าที่ฉันเคยสัมผัส เหมือนเวลาหยุดหมุน ฉันมองไปที่ประตูอีกครั้ง อยากจะหนี แต่ฉันรู้ว่าไม่สามารถทำได้ ฉันเป็นศูนย์กลางของทุกความคาดหวัง และคำว่าไม่ของฉันได้เปลี่ยนทุกสิ่งรอบตัว ฉันพยายามก้าวช้าๆ แต่เหมือนพื้นขัดขา ฉันรู้สึกถึงแรงดึงดูดของความวิตกกังวล เหมือนทุกคนรอบตัวรวมเป็นแรงกด ฉันไม่สามารถขยับได้ตามใจ ฉันหันมองหน้าต่าง แต่แสงแดดกลับกลายเป็นแสงแปลกตา สีฟ้าเข้มกว่าปกติ เหมือนโลกภายนอกสะท้อนความตึงเครียดในห้อง ฉันรู้สึกเหมือนอยู่ในฝันที่ไม่สามารถหลุดพ้น ฉันเริ่มได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง ชัดเจนขึ้น เหมือนพวกเขากำลังพูดถึงฉัน ฉันพยายามเข้าใจ แต่คำพูดกลายเป็นเสียงราวกับก้องในหัว ฉันยืนนิ่ง รอคอยสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป รู้สึกว่าทุกวินาทีขยายยาว และทุกสายตายังคงจับจ้อง ฉันรู้สึกถึงความตึงเครียด และแรงกดรอบตัว เหมือนทุกอย่างเตรียมระเบิด ฉันได้แต่รอ ถ้าคุณต้องการ ฉันสามารถต่ออีกส่วนหนึ่งถึงจุดช็อกที่สุดแบบจบไม่สวย แต่สุดขีดความตึงเครียด ซึ่งจะทำให้เรื่องราวยาวเกินตัวอักษร และเหมาะสำหรับพากย์เสียงยาวนาทีเต็ม คุณอยากให้ฉันทำส่วนช็อกสุดท้ายต่อไหม แน่นอน ต่อไปนี้คือตอนจบของเรื่อง เมื่อคุณปฏิเสธพวกเขาตกใจ แบบเรียบแต่ชัดเจน พอมาจะทำให้ตึงเครียดค่อยๆคลี่คลายและจบด้วยความสงบและข้อคิด เหมาะสำหรับการพากย์เสียงจบเรื่องอย่างราบรื่น ฉันยังคงยืนนิ่งอยู่ตรงกลางห้อง แต่เริ่มสังเกตสิ่งรอบตัวอีกครั้ง ความตึงเครียดค่อยๆลดลงช้าๆ สายตาของผู้คนเริ่มผ่อนคลาย บางคนถอนหายใจเบาๆ บางคนเริ่มขยับตัวอย่างระมัดระวัง ฉันค่อยๆหายใจลึก รู้สึกถึงลมเย็นไหลผ่านไหล่ เหมือนทุกอย่างเริ่มกลับสู่ความสมดุล เสียงหัวใจฉันช้าลง มือเริ่มอุ่นขึ้น ผู้คนเริ่มพยักหน้าให้ฉัน เหมือนยอมรับคำตอบของฉัน รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า แม้จะยังคงระมัดระวัง แต่ความกังวลเริ่มจาง ฉันหันไปมองโต๊ะประชุม เอกสารไม่เป็นระเบียบเหมือนเดิม แต่บรรยากาศไม่อึดอัดอีกต่อไป ทุกคนเริ่มหายใจเป็นปกติ และความเงียบที่เคยหนักอึ้ง กลับกลายเป็นความสงบ ฉันรู้สึกถึงแรงกดบนไหล่ค่อยๆคลาย เหมือนทุกอย่างคลี่คลายอย่างช้า ไม้ยมก ฉันยืดตัวตรง และครั้งนี้เป็นการยืดตัวอย่างมั่นใจ ฉันรู้สึกถึงความสงบจากภายใน ความเงียบในห้องยังคงอยู่ แต่ไม่ได้เป็นความเงียบที่ทำให้ใจเต้นแรง มันเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ความเคารพ และการยอมรับ ฉันถอนหายใจอีกครั้ง ครั้งนี้เบาและมั่นคง ฉันรู้ว่าฉันได้ยืนหยัดในความเชื่อของตัวเอง และคำว่าไม่ของฉัน ไม่ได้ทำลายใคร แต่กลับทำให้ทุกคนเรียนรู้ที่จะยอมรับขอบเขต ผู้คนเริ่มพูดคุยกันอย่างเป็นมิตร รอยยิ้มปรากฏทั่วห้อง และฉันรู้สึกถึงความสงบอย่างแท้จริง โลกกลับสู่สมดุล แม้ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเต็มไปด้วยความตึงเครียด แต่ทุกอย่างก็ผ่านไป และฉันเรียนรู้บทเรียนสำคัญ บางครั้งคำว่าไม่ อาจทำให้คนรอบข้างตกใจ แต่คำว่าไม่ ก็เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้เราเข้าใจตัวเอง และให้ผู้อื่นเข้าใจเรา ฉันก้าวช้าๆไปยังประตู มองผู้คนรอบตัวด้วยความมั่นใจ โลกยังคงหมุนไป แต่ฉันรู้สึกว่า ครั้งนี้ฉันไม่ตกอยู่ภายใต้แรงกดของใคร ฉันเดินออกไปด้วยความสงบ และรู้สึกถึงความเข้มแข็งที่เกิดขึ้นจากความชัดเจนในใจ ถ้าต้องการฉันสามารถทำเวอร์ชั่นพากย์เสียงเต็มนาที โดยคงความตึงเครียดตอนต้นและกลางเรื่อง แล้วค่อยๆผ่อนคลายไปจนจบ พร้อมจังหวะเว้นวรรคสำหรับเสียงหายใจ การก้าวเดินและการสังเกตสิ่งรอบตัว ซึ่งจะทำให้เรื่องนี้เข้มข้นและเหมาะกับหรือเสียงพากย์นิทานผู้ใหญ่ คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชั่นนั้นไหม?